โอ้ยสบายใช้บิ่มมา
มันด้วยปลาอะไรปลาเก๋าเหรอ ใช้แรงฟันไฟหน่อย
ฮะ ไปยางตัวเล็กมันยกกระพงอยู่
ด้วยปลาอะไร
ระวังดิหน้า
ไซ
หมอแน่เลยเนี่ย
ดึงดีเกิน แรงมันดี
ไม่ขึ้นน้ำเลยนะแม่งดึงแหลกหนักกว่ากระพงอีก
แม่งไม่ยอมขึ้นเลยพวกปลาเก๋าพวกอะไรพวกนี้
มันเห็นกล้องอยู่นี้มันก็เลยกินเลย
อุ้ยเก่าเก่า อุ้ยเก่าเก่า
ทำไมตอนเขาตกมันไม่แดกเขาวะ
ไหนสวยด้วยไวลี่เว้ยปลาเก๋าที่หลุดที่หลุดที่หลุดนี่เอาหางไว้เอาหางไว้
ใหญ่ป่ะพี่ ใหญ่ป่ะพี่บอย
ครอบหางไว้
โอ้ยบางไม่หลุดหรอกเบ็ดสามทางเข้าหมดแล้วนะ
ดีอยู่
พี่จะล่วง
เย็บปากมั้งนะ
แม่งเจอแรงหาย
ไฟมันได้อยู่
บัง
นี่เอา gripper gripper ใครยืมก่อน gripper gripper ใครไอ้ทีมอยู่นี่ ใครของใครไม่รู้ยืมก่อน ของเอป่ะ กดสิกดสิเออ แต่นี้ไม่เหมือนของนักโก้ของนักโก้ยืมไม่ได้เลยนะ
ยืมแล้วยึดป่า
ยืมแล้วยึดปลาผมมาเสียว
คนนี้แน่นอน
ทำไมอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ไม่เอา
ปลาใหญ่นี่หว่า ระวังพันมันด้วย
โอเค
อ้าว